น้อยขึ้นไปเอาสายสแบตมาให้ลุงหน่อยกว่าหน่อย
ว้ายหมดเอ้ยหมด
ใช่ค่ะ
กินหมดแล้ว
ทุกสี เป็นอะไรมึงเมื่อยอยู่
รถไถบาท
ทำกับข้าวนะ
อ๋อเห็นนมนี่วะฮะ แน่สิ
เหนื่อยสู้การขับรถกูไหม โอ้ยเมื่อยดิ หากลับมาหอดพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวแวะกินข้าว
สิแหว่สิเวอร์ยังไปแล้วก็ จอดจึกอยู่นานด้านแล้วก็ค้นกระเป๋าขึ้นรถแล้วก็มาเลยเราบ่ได้ดับรถ อืม แล้วก็มาลงตลาดดง
โอ้ยหมดเอ้ยหมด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 
แค่ร้อยสี่ยังตลาดตรง มาแผนเซเว่น
ทั้งหมดทั้งแมงวันโอ้สันดานมึงเอ้ยพวกหมกสันต่อม
คราวเดียว
มันเหม็นได้หมดเนี่ยเฮ้ยไล่มันออกไป นางกำลังจะ อะไรเธอ
ตามก็
เมนูอะไรนี่
ตำ
ไล่มันออกก่อนเฮ้ยเหม็น
งั้นเอาโทรศัพท์ไปทิ้งไปใส่
หมด
นำมาหดเทียงมันหมดกันเลย
ก็ได้ก็ได้
คนเขา พี่นกขึ้นมาก่อนก็ได้ กินข้าวก่อนค่อย
อ๋อคือว่าคือว่าใส่ใบไผ่นกค่ะ
อีน้อยไปเอาสายสแบนให้กูนี่ แฮม แฮมดีใจอยู่
งอแง
โอ้ยเขาอยู่เขาบนนอน
แฮม ดีใจบ่เข้ามานะ
ไปดีป่ะลูก
สินอนบ่เฮ้ย เขามาส่งข่าวโอ้
ลูก ลุงลุงอุ้มกะ <laughs> จะมีน้ำตา
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวไปมันนี่เตียงเตียงอยู่หกขาม
เขากินข้าวอิ่มอยู่บ่เฮ้ย
กิน ต่ำมันนี่เบิด สองกระชาม
<laughs> กินจนตาเหลือก
โคตรโต
บ่
แกงไก่ก็หอดบกิน
อ้ากูว่าแล้วกูว่าแล้วเขาสิบ่กิน
มาคงก็หอดไปตาม
เฮ้ยน่าสิต
เย็นเลย
น่าสิต้มเอาเนาะไก่น่ะ น่าสิต้มเอาแล้วก็กินกับตำบักหุ่ง
ยิ่งแรงหาน้องเลย มาส่องหาน้องเลยวะ
ตำทะเลเดือดทุกคน
มีกุ้งสด
ตำหมดซะ พวกสันต่อมโอ้ย บากน้อย ดีใจอยู่เข้ามาน่ะ บ่มีแห้งแล้วบ่บัดนี้ โอ้ ขึ้นอู่เดี๋ยวนี้ ขึ้นอู่เดี๋ยวนี้
น้องนัทกล่องอะไรอ่ะ กล่องอะไรกล่องเขาเปิดเลย กล่องเยื่อยบ่เลยนะ
อืมข้าวโพดมื้อเช้านี่เนาะ แต่เมื่อคืนนี่ จะว่ากูกินกูจนแหนนเบิด อิ่มแฮง
หมดเดียว
งัวควายเราก็สิได้มีบ่อนกินหญ้าแหละพี่น้องเอ้ยก็สิรอดชีวิตขึ้นมาอีก พี่น้องบรรยากาศหั้นนะพี่น้องเอ้ย
มากับพ่อตัวนี้
ไผขนข้าวน่ะสูสลาดคักเนาะบ่อยากเกี่ยวข้าวน่ะเนาะ
ได้เอื้อ
บ่ลงไปเบิ่งจักดี้เขาเกี่ยวข้าวน่ะ
อีเอ้ยพาลงแต่บ่ายโมง
ป๊า
กินข้าวแล้ว ยังบ่ได้พัก
เอ็ดโมง
นางพาลงแล้ว
ขึ้นจักโมงเกาะ
เขาแล้วค่ะพอดี เหี่ย
กูขี้เดียดหมดนี่เด้
ย้ายลูกจะซ้ายนะ
จิหล่ออยู่ในไสน่ะเอามาใส่ขี้เด้อ
โหในลูกในเตียง
เออบ่
อืมโอ้ดีใจน้องเจ
มองลูก
มาบ่ได้รถเลย
บอกว่าเอามาทุกสีเพิ่นเอามาสีเดียวอีเหี้ยว
ข่อยหัวเด้อลูกปีทองเจ้า
มาบ่ได้ห้องโดดบ่
อย่าบ่ต้องมาซี่ บ่ให้กิน
จะสิล้างมือบ่
เออมากลืนน้ำลายได้อีกเฮ้ย
จะสิเมื่อบ่ สบายดีสบายดีนะลูก
อีร้อยไปใช้ลูก
โดยโดยบอกหลายกินอย่าง
มือเจ้าจะหันไปได้
ทุ่มขีกลูก
อย่ามาชี้ข้าวโพดอาหารมันให้ เออ
หักให้มันหักให้มัน
ป้าได้ป่ะ
เอาหน่วยน้อยนะแคท
ป้าอะไร
เอาโอ้ย
ป้าอะไร
ลง
เอาหักให้มันมันสิกินถิ่มกินเสีย
ป้าได้ป่ะมาแม่ถามกินได้ไหม
มาอีแม่ฮัก ฮักปันกันกับเขาเนาะ
ฮะ
ว่า
เบอร์ เบอร์
ในตลาดดงนะจะไม่ซื้อให้บางบาน
เบอร์ ตัวลูกล้างจำป่าบ่ได้
ไป
งะ
ฮะ
งะ
<laughs> มันว่าแนวใด
อย่ามาหาสิ
คิวเนาะ
แม่เรียกว่าเจ๊สายแดง
อืม
กล้องยังคือ
มาดาม หมดหมดหมด
อืมอายหมดลายอะไร
เหม็นได้มึงอย่าไปจับเด้อเฮ้ย มึงดูนี่กุ้งนี่ขึ้นกุ้งเต็มอยู่นี่
เลย เลยมาก วู้น้องเคยน่ะขี่เบ้ไปปลาปะมือที่สองอีกแหละ
โอ้ย
โอ้โหด้วย หัวแหลมอันนี้ซองมืออะไร
กินเป็นละมั้ง
ใส่ลงไป
มันเหม็นนะฮะแคทเคลียร์ออกแคท
อืมหมดเอ้ยหมด
เด่น
แต่มองมินนะ
ใส่ลูกใส่บอบอลูก
อันนี้กุ้งสด
ไหนยักโลแหละ อ้าเต็งเต็งคนทำไปได้ตัน
ปาดข้าวโพดลงเฮ้ย
ตา
ยักโลแหละเด็ก จะหน่อยป้ายุ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เออบ่ต้องตามเฮ้ยคนเอาบัดนี้เฮ้ย
ไม่หาทิ้ง
น้ำลายกูแตกเลย
พี่จะมือเพื่อนนะ บอ ปิดใช่ป่ะ
ตำข้าวโพด
บ่วงมาเลยหยิบบ่วงมา
กินแต่ไอ้ได้ยัง
บ่วงก็จะแม่นอยู่เลิกแท้เดะสู เฮ็ดจั่งซี้บ่
ไม่มีเลยเหรอ ก็งอนจัดเลย กัดดิเบิ้ง
ไปกินข้าวบ่กินนอนกับนอนล่างเลย จากกระทามแล้วว่าให้เราไปทางใด
อิหยังคืออมนั่นนั่นฮะ
อืม
บ่เข้าเบิดหันบ่
มึงดูด้วยแคทลูกมึงน่ะ
เอา
มึงดูด้วย
ไปไปเอาหัวกินอ่ะ
เกินไหน
ลูกได้ปะ
โอ้ คือบ่ปาดเหลี่ยมมันใส่นำแหน่เฮ้ย เสียดายเดะ
กินยามานำทางเนี่ย
ไม่ไอ้กิน
อืมมันสิแซ่บนำตัวนี้แหละท่านผู้ชม
ขนมไอ้นี่ ดัน ดัน เอาขึ้นไปละกอง เดี๋ยวผ่าตั้งปิดโลดเด้อ
เสียไปได้หาเราตู้
เอาขึ้นไปละกองนะผ่าตั้งปิดโลด
อาจารย์ใหญ่มา จบแล้ว ที่ใส่ถาดนี่เลยบ่
ไหนของสุรินทร์น่ะ
มันหมดนี่นะ
พี่ลึกพี่ลึก อ้อ อิหยังตก
เอาคืนแน่ผ่าตั้งนั้นมันคอยล้างเหยียบนะฮะ กินได้เลย
อ้าวเจ้าคือบ่เทโลด
นี่อย่ามาซิมันด้วยนั่น มันคอยล้างละเอียดนะฮะ
ตำมันเนี่ย ช่องก็ซ้ำเบิด โพดโพเขากินเขาบ่ฮอดกินบ่กินฮอดอัน แกงไก่
เขาจะมาสแต็กแต่ตำ
เออ เขาบ่เคยกินนะเขาบ่ได้กินข้าวก่อนเขากินอันนี้
ไปยังเนี่ย ใส่หมูเหรอ
ท่านผู้ชม มีทั้งกุ้งสดกุ้งสุก
ไอ้เหี้ยกูเนี่ย
แกงไข่ไก่นี่มาตักเด้อ กูก็บ่ทันได้กินข้าวเที่ยงนะ เพราะว่า มันมีแต่แกงไก่
แมงวัน
กับ
เอ๊ะเฮ้ย แต่เด็กเล่นกับเพื่อนไปกินเลย กินยังเลย แย่กับเพื่อนกินตามมาไป เอากินอย่างนี้เอา
อ่ะโรยด้วยถั่ว
สั่งลงมันสั่ง
ไก่ย่างแต่นี่ก็กลายเป็นเป็นข้าวจี่ไง
แซ่บแซ่บ ท่านผู้ชม
หวาน
มันบูดแล้วแกงหน่อไม้นั่น
เองก็อุ่นเลยนี่
ว่าสิพากันอุ่นกิน
ไปไป
ไปแกะส่งออกเลยใส่ส่งแล้วสั่น
เอาไปกิน
มากินนำกันพ่อแม่พี่น้อง
หนาวบ่
ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อ
เป็นไข้
ไม่เคยมัน
แกงไก่
มึงดูแนมเบิ่งอ้ายนะมึงดู โอ้
งูริวลงมาใส่ริวมาใส่อ่ะเออริวมาใส่นอก น้ำน้ำ
จนบ่อยู่บ่นอน
บออยู่บอนอนมันนี่นะ
อืม
มันก็ดีใจพอมัน
ลุงกี้แอบอันอุ้มกาแอบลุง
อืม <laughs> บากแซ่บได้สิบ่ขาด
บ่วง
เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มามามากินนำกัน กินแล้วแล้วก็สิลงไปเบิ่งอ่าทีมงานอั่นเกี่ยวข้าว
อันนั้นลูกค้างนี่
ไฟมาแล้วนี่
ตอนท่านเหี่ยวบ่